ครับตามกันต่อเลยนะครับก็ทีมงานบุญทรัพย์เบิกฟ้านะครับหรือว่าหนุ่มเมืองศรีนะครับ บุญทรัพย์บวกฟ้าเบิกฟ้านะครับบวกหนุ่มเมืองศรีนะครับพี่น้องครับ
จังหวะสุดท้ายเขาเมฆ
ครับพี่น้องครับบุญทรัพย์เบิกฟ้านะครับมื้อนี้นำเอา
มันหมาน ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับบุญทรัพย์ความ
ทีมงาน หนุ่มเมืองศรีนะครับ เข้ามาสังสรรค์นะครับ ให้พี่น้องชาวหนองคูณชมนะครับ บุญทรัพย์บวกฟ้าเบิกฟ้านะครับบวกหนุ่มเมืองศรีนะครับอ่ะลุ้นกันนะครับพี่น้องครับ ครับสี่สิบห้า เจ็ดสิบห้านะครับพี่น้องครับเลขกำกับของ อ่าบุญทรัพย์เบิกฟ้าบวกหนุ่มเมืองศรีนะครับมัดเด็ดมัดง่ายเลยนะครับบางนี่นะครับ หนุ่มเมืองศรีบวกบุญทรัพย์เบิกฟ้านะครับ อ่ะลุ้นกันเลยนะครับพี่น้องครับ
ทุกจุดทุกมองทุกวันปลอดภัยเชิญสติ ทีมงานของบุญทรัพย์เบิกฟ้านะครับ ขอบคุณนางลานบุญทรัพย์วัสดุก่อสร้างผู้ให้การสนับสนุน สี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าที่เลขกำกับ ขึ้นสูงสูง ลุกซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอที่นั่น จงโชคดีสามสองไป
ไปลูกไป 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 ไปลูกไปที่นี่เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับการเดินทางนะครับ สวยงามมากๆนะครับบุญทรัพย์เบิกฟ้านะครับ สวยงามมากๆนะครับโอ้ย ล่างไปลูกล่างไป โอ้ย สวยงามมากๆนะครับบุญทรัพย์เบิกฟ้านะครับ เอาไปลูกล่างไป หรือว่าหนุ่มเมืองศรีนะครับของเสียนัดย่างชุ่มนะครับหนุ่มเมืองศรีนะครับ
หัวแยกเปิด
โอ้ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยงามมากๆนะครับนี่หนุ่มเมืองศรีนะครับ
การวางหางเริ่ม
บินได้สูงมากๆนะครับขึ้นแบบเนียนมากๆเลยนะครับ
เริ่มต้นหางดี
หางดีครับ ร้อยสามสิบพันไปนะครับพี่น้องครับ
มันคือย่างซ่าแต่ละจง ให้ความสนใจน้ำนะครับ มันก็เห็นไงขนาด เพราะว่ามันเป็นบั้งไฟ เดินทางแบบนืดๆนะครับ
ครับลุ้นกันนะครับ
แต่ความเบามีครับ
ครับเสียนัดยังซุ่มนะครับพี่น้องครับเจ้าของนมเมืองศรีนะครับนี่ครับ
ภาษาบภาษาเพียงพอบอเบิ่งกันไปเรื่อยๆ
ลุ้นกันเลยนะครับ
ส่วนตัวในป่าขาวบางๆทิศทางดีนะครับลงไหลโล่งเลยนะครับ
ทางดี มากๆนะครับ เอ้ยนี่ครับ
ทางดี มากหน่อยติดตาม
สืบอย่างเดียวครับลูกพี่ไงครับสืบ
ให้ความสนใจนำเบิ่งกันไปเรื่อยๆยังบ่สรุปนะครับ
<laughs> สุดยอดสุดยอดนะครับ นี่ครับเสียนัดยังชุมนะครับนี่ มันหมานนะครับเสียนัดวานนะครับมื้อนี้นะครับ
ช่องน้ำเงินครับที่อยู่ด้านซ้ายของก้อนขาวใหญ่ที่ลอยมากครับ
นี่ครับลุ้นกันเลยนะครับ เอ้ย
ในช่องน้ำเงินสลับกับขาวไล่ครับให้ความสนใจด้วยท่านเด้อ
ครับ ลุ้นกับเจ้าของไฟเลยนะครับพี่น้องครับ
เบิ่งนะครับ ให้ความสนใจมากๆ ทาง ตัวแทนผู้ยังตัวแทนผู้ไล่นะครับมานะครับมามาเบิ่งน้ำกันนะครับ ในขาวกับน้ำเงินสลับกัน สองร้อย
สี่สิบ
สี่สิบผ่านไป
ผ่านไป
อยู่ในขาเฉียงนั่นท่าน ใส่หัวเป็นโตไหลๆนะ เบิ่งเด้อท่านเด้อ อย่าว่าบ่เบิ่งนะ
นี่ครับหางของ
อยู่ใน ขาวนวลนะครับ อยู่ในพื้นขาวนวล โอ้จะพักกันเบิ่งยังไงได้ว่ามันเสีย เนาะ
สามร้อยผ่านไป
สามร้อยผ่านไป
เบานะครับพี่น้องครับ
ครับนั่นอยู่เทิงปากขาวนะท่าน
สิบคะแนนผ่านไปนะครับ
เป็นทางดินนั่นสิบคะแนนผ่านไปครับ
ยี่สิบผ่านไป
กำลังได้ยี่สิบนะครับ
โอ้สบายนะครับพี่น้องครับ
ในผักป่าขาวบนเท่านะครับ
สามสิบผ่านไป
ครับอีกกำลังได้สามสิบนะครับ ครับตอนนี้ได้สี่สิบนะครับก็ขามนะครับเด็กที่คุยกันนะครับ สะอาดสะอาด
สะอาดนะครับพี่น้องครับ
โอโม
โอโบนะครับ